มิตซูอิปิไททันแท้มิตซูบิชิไททันแท้ถูกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบัวระใบใบบัวสามแปดนะคะ วันนี้เอารถเข้ามาอีกหนึ่งคันมาฝากเป็นรถใช้งานนะคะ เป็นไททันตัว จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด cab นะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ราคานี้ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนมีโปรช่วยผ่อนให้อีก ห้า เดือน ห้า เดือนแรกผ่อนแค่ สี่พันหนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้นผ่อนราคาปกติที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญาอ่ะเดี๋ยวดูรถกันเลย ทรงนะคะโฉมเป็นโฉมใหม่แล้วนะ ไม่ใช่ตัวประหลัดขิกแล้วนะพี่น้องนะคะ กระจกเป็นโครเมียม ภายในไมล์คันนี้แค่แสนโลเท่านั้นรถใช้งานเนาะพวงมาลัย multifunction ไมล์หนึ่งแสนนะจ๊ะเกียร์ห้า speed เป็นวิทยุธรรมดา รีมองรีโมทนี่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างกับข้างก็เป็นระบบไฟฟ้า เม็ดน็อตเม็ดอาร์คนะเม็ดน็อตคืออย่างเม็ดน็อต เอาเดี๋ยวให้ใครเบิ้ง แม่สวยๆนะคะอ้าวใครอยากดูรูปเพิ่มเติมหรืออยากเห็นรอบคันนะคะฝากติดตามช่องสีแดงด้วย YouTube นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจับอยากจองคันนี้เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกดแสดงเพิ่มเติมทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีให้หน้าบ้านรับรถแน่นอนแล้ว